ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ช่างตัดผมและก็ ช่างเสริมสวยนะครับ วันนี้ อาจารย์สอนะครับ จะมาแนะนำเครื่องลับคม AS sharpen ชุดเล็กนะครับ มีทั้งสองชุดนะครับ ชุดใหญ่ก็คือจานใหญ่ ชุดเล็กก็คือจานเล็กนะครับ วันนี้จะมา ลับคมปัตตาเลี่ยนยี่ห้อ น่าจะเป็นเคไมนะครับ ยี่ห้อหายหมดแล้วนะครับ ไม่เคไม ก็กีมี่นะครับ เป็นฟันไทเทเนียมนะครับ วันนี้จะทดสอบเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก่อนที่จะทำการทดสอบนะครับ ผมจะลองด้ายดูก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะไม่คมแล้วล่ะนะครับ เป็นของลูกค้านะครับส่งมานะครับ ไม่คมแล้วนะครับ ผมจะลับคมตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ ฟันไทเทเนียมนะครับ ก่อนที่จะทำการลับคมผมก็จะคลายตัวนี้ออกมานะครับ คลายตัว ฟันลับคมฟันที่เราจะลับคมออกมานะครับ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ในการลับคมนะครับ ไม่ยากครับมี3อย่าง4อย่างนะครับ วางไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อึ๊บ อย่างจะเห็นหนาคน ก็มีแปรงนะครับ แปรงทองเหลืองนะครับ แปรงทองเหลือง ตัวจับฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ แล้วก็ผงลับคม AS sharpen นะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะทำการลับคมทุกครั้งนะครับ นี่สำคัญมาก ไม่ต้องใส่เยอะครับ ใส่นิดเดียว นะครับ ใส่ขนาดนี้นะครับ โรยไปเลยครับ ใส่นิดเดียวนะครับ AS sharpen นะครับ ผงลับคมกระปุกละ120 บาท สั่งอาจารย์สอได้นะครับ สำคัญมากนะครับสำหรับการ ที่จะให้ ปัตตาเลี่ยนคมนะครับ นั่นก็คือการใส่นะครับ เกลี่ยให้มันทั่วๆนะครับ ให้มันเต็มหน้าจานไปเลยนะครับ ให้มันละเอียดอ่อน และที่สำคัญจานเล็กการลับคมจานเล็กก็จะไม่เหมือนจานใหญ่นะครับ จานเล็กการลับคมจานเล็กนะครับ แต่การจับฟันปัตตาเลี่ยนจะเหมือนกันนะครับ นี่ครับ จับเหมือนกันครับ ผมจับให้ดูนะครับ การดึงนะครับจะดึงมาข้างหน้านะครับ แต่ดึงไม่ให้สุดนะครับ เพราะว่าเวลา เราดันไปด้านหน้าสุดไม่ได้นะครับ มันจะไม่เสมอกัน ดึงมาแค่ประมาณกลางๆนะครับ แต่ตอนสุดท้ายอาจจะดึงสุดนะครับ แต่นิดเดียวนะครับ เอาบางๆนะครับ ผมจะเริ่มแล้วนะครับ สำหรับ ฟันไทเทเนียมก็จะไม่มีประกายไฟนะครับ ให้จินตนาการภาพเอานะครับ ไม่มีประกายไฟนะครับ เวลาลับคมนะครับนี่ดูง่ายๆครับ ดูง่ายๆนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับฝั่งด้านนี้มันจะกินมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ จากนี้มาถึงนี่ถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเมื่อกี้ผมดึงมาหาตัวเองนะครับ ดึงมาแต่ไม่สุดนะครับไม่ถึงขอบนะครับดึงมาถึงอยู่ระหว่างกลางๆเกินกลางๆมานิดนึงนะครับ ทีนี้ผมจะคืนไปที่นี่นะครับคืนไปหาด้านหน้าแต่ไม่ถึงขอบในนะครับอยู่กลางๆแล้วก็ออกนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้สมดุลกันนะครับ เดี๋ยวนิดนึงครับเดี๋ยวฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นิดนึงนะครับ ให้ดูเอาเองนะครับดูกลับไปกลับมานะครับ ได้แล้วครับ ได้แล้ว แต่ก็ยังประคับประคองนิดหน่อยนะครับเบาๆนะครับ เบาๆเพราะเป็นช่วงสุดท้ายให้ความคมคมได้นานนะครับ ถึงมาสุดนิดนึงนะครับแต่ไม่ต้องสุดมาก ได้แล้วครับ นี่คือผลงานของ AS sharpen ตัวเล็กนะครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับผมจะไม่ใช้น้ำมันแม้แต่หยดเดียวนะครับเพราะว่า AS sharpen สูตรนี้คือสูตรไม่ใช้น้ำมันในการลับคมนะครับ ดูการจับฟันแบบเดียวกันนะครับ ส่งมาได้นะครับอาจารย์สออำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมจะส่งที่อยู่ให้นะครับ กลับไปกลับมาแบบนี้ครับ ที่สำคัญการลับคมต้องดูให้เป็นนะครับ ต้องดูให้เป็นให้เป็นเนื้อเดียวกัน ตอนนี้ฝั่งนี้ยังไม่ได้นะครับฝั่งนี้ ต้องดูให้เป็นถ้าดูไม่เป็นทำยังไงก็ไม่คมครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันให้ความเลี่ยม ความวาวมันวาวเท่าๆกันนะครับ อนุญาตดูใส่แสงครับ อีกนิดนึงครับ นี่คือความสามารถของเจ้า AS sharpen ตัวเล็กนะครับไม่ใช่ตัวใหญ่ ผมว่าได้แล้วนะครับ ได้แล้วครับนี่ครับลักษณะที่ได้ คือการลับคมดึงไม่สุด ดันไปด้านหน้าก็ไม่สุดนะครับ นี่คือการลับคมที่ถูกวิธีนะครับสำหรับตัวเล็กนะครับลีลาไม่เยอะตัวเล็กไม่เหมือนตัวใหญ่ ตัวใหญ่ลูกเล่นเยอะนะครับ ทีนี้ผมก็จะปัดแล้วครับ เอาเปลี่ยนตัวนี้เลยครับ วางตรงนี้ นี่คือฟันไทเทเนียมนะครับ เป็นการลับคมที่ไม่ใช้น้ำมันแม้แต่หยดเดียวนะครับ เช็ดผ้า ให้สะอาดสะอาดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มี ผงลับคมหรือว่าผงกากเพชรนะครับ เข้าไปชอนไชอยู่ข้างในแล้วก็ทำให้ เกิด เสียงดังเหมือนกับมีทรายอยู่ข้างในนะครับ ผมจะประกอบแล้วนะครับ ประกอบให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ ของดีไม่จำเป็นต้องราคาแพงนะครับ ซื้อของราคาประมาณ 500 400 500 600 นะครับ ใช้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อราคาแพงนะครับ เพราะว่าปัตตาเลี่ยนไร้สายทุกวันนี้นะครับ เขาใช้วัสดุที่ ค่อนข้างจะเบานะครับ เบา ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยจะมีน้ำหนักนะครับ เพื่อให้เกิดการคล่องตัวในการตัดผมนะครับ ทีนี้วัสดุอุปกรณ์สมัยใหม่ มันไม่เหมือนวัสดุอุปกรณ์สมัยเก่านะครับ ของสมัยเก่ามันจะทนมากนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว ผมจะตั้งฟันให้มันพอดีนะครับ การลับคมฟันไทเทเนียมนะครับ จะไม่เหมือนฟันเหล็กนะครับ การลับคมฟันไทเทเนียมไม่เหมือนฟันเหล็กนะครับ เวลาเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เวลาประกอบปัตตาเลี่ยนเสร็จแล้ว นะครับ จะไปตัดเลยไม่ได้นะครับ จะไปตัดเลยไม่ได้ ถ้าไปตัดเลยอาจจะไม่คมนะครับ ต้องให้เครื่องมัน smooth กันก่อนนะครับ อย่างเช่นผมเปิดอยู่ตรงนี้ ผมต้องการเปิดให้เครื่องมัน smooth กันนะครับ อยู่ประมาณ5นาที3นาที ผมไม่ให้ถึง5นาทีนะ ผมเอาแค่3นาทีก็แล้วกันนะครับ น่าจะ smooth แล้วนะครับ ก่อนลับคมกับหลังลับคมครับ คนละอย่างกันเลยนะครับ ตอนนี้เครื่องกำลัง smooth กันอยู่ นะครับท่านผู้ชม เครื่องกำลัง smooth กันอยู่นะครับ คมแล้วครับ นี่คือ AS sharpen นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ครับนี่คือ AS sharpen นะครับ ตอนนี้เครื่องยังไม่ smooth ถ้า smooth จะเข้ากันดีกว่านี้นะครับ บางคนก็อาจจะใช้ ดีนอนมาช่วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เครื่องมัน smooth กัน นี่คือคุณสมบัติของฟันไทเทเนียม จะไม่เหมือนฟันเหล็ก ฟันเหล็กเนี่ยโดนน้ำมันก็ smooth กันทันทีนะครับสำหรับฟันไทเทเนียมต้องรอนะครับ รอให้เครื่อง รอให้ฟันมัน smooth กันนะครับ นี่คือ AS sharpen ครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ